ห้ามพลาดคน 5 ประเภทนี้มีโอกาสเสี่ยงเป็นฝ้ามากที่สุด ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ และสำหรับใครที่เห็นว่าบทความนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ 5 ประเภทนี้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เพศหญิงหรือเพศชายที่มีโอกาสเป็นฝ้ามากกว่ากัน คำตอบคือเพศหญิงค่ะ เพศชายไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะคะ แต่เขาจะมีโอกาสน้อยกว่าเรา ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิง อันนี้โอกาสเสี่ยงจะมากกว่า 2 ค่ะ เรื่องของโทนสีผิว แล้วก็จะมีทั้งโทนสีเข้มและโทนสีอ่อน ต้องบอกว่าถ้า โทนสี เข้มใครมีโทนสีเข้มจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นฝ้ามากกว่าคนโทนสีอ่อนๆหรือคนทางด้านตะวันตกนะคะ ก็จะมีขาวๆผิวขาวผิวอ่อนเนี่ย ส่วนมากเขาจะเป็นกระกันมากกว่าฝ้าค่ะ แต่โทนเข้มๆมักจะเป็นฝ้ามากกว่า 3 ค่ะ กรรมพันธุ์ ลองเช็คดูว่าในบ้านเราคุณป้านะอาคุณแม่ คุณยาย คุณย่า มีใครเป็นฝ้าบ้างหรือเปล่า ถ้ามีและก็สืบทอดกันมาเป็นฝ้ากันรุ่นต่อรุ่นนะคะ แสดงว่าเรามีสิทธิ์เป็นตามกรรมพันธุ์ของเรา มีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนอื่นค่ะ 4 นะคะ เรื่องของฮอร์โมน ฮอร์โมนในที่นี้คือช่วงที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ ช่วงวัยทอง หรือช่วงที่รับประทานยาหรืออาหารเสริมที่เกี่ยวกับฮอร์โมน อันนี้มีผลเลย ต่อฮอร์โมนของเราก็จะทำให้ฝ้ามันขึ้นมาได้นะคะ สุดท้ายค่ะ ประเภทสุดท้ายประเภทที่ 5 ก็คือ คนที่ทำงานกลางแจ้งโดนแดดจัดๆอยู่เป็นประจำ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถือว่าเสี่ยงทั้งนั้น เพราะโดน UV จากแสงแดด เป็นตัวกระตุ้นเม็ดสีเมลานินให้เกิดฝ้าได้ รู้แบบนี้แล้วถ้าเรามีปัจจัย โอ้โห หลายข้อเลย 1 ไม่ใช่แค่1ใน 5 บางคนเป็นเนี่ยตรงเลย 2-3 ข้อ ยิ่งต้องระวังค่ะ สิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะ ถ้าเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงเรามากกว่าคนอื่นแล้ว ควรเลี่ยงจากแสงแดดจัดๆ 2 นะคะ ทาบำรุงลดเม็ดสีเมลานิน 3 ทากันแดดทุกวัน ไม่ว่าวันฝนตกแดดออกอยู่ในร่มหรือว่ากลางแจ้ง เลือกไปเลย SPF 50 PA 3+ ทาต้องถูกวิธีด้วยนะคะ ก่อนออกไปเจอแดด ทาครีมกันแดดให้ได้ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ และทาซ้ำระหว่างวันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่แล้วกลุ้มใจ ฝ้าไม่จางสักที วันนี้ขอแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำเอาอยู่ และยังช่วยในเรื่องของการลดอาการแพ้สารออกแดดแสบแดงด้วย ด้วยตัวนี้เนี่ยจะใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดดกับ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษทักเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ